สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการทำให้ระบบ Dynamics 365 Finance and Supply Chain สามารถส่ง Email ผ่าน Microsoft Graph กันได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้ Microsoft Graph ในการส่ง Email แทนที่การส่ง Email แบบเดิมที่เป็นแบบ SMTP นะครับ เพราะว่า Microsoft Graph เนี่ยมันจะให้เรื่องของความปลอดภัย ที่มากกว่าแบบเดิมนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบการยืนยันตัวตนที่นิยมใช้ในยุคสมัยปัจจุบัน นะครับ
โดยเราจะมีทั้งหมด 2 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมา setup ข้อมูลที่ระบบ Dynamics 365 Finance and Operation นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 นะครับ เราจะไปกันที่ Azure Portal นะครับ จะ setup สิ่งที่เรียกว่า App Registration เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับในการเริ่มจะ setup การส่ง Email จากระบบ Dynamics 365 เนี่ยให้เราไปที่โมดูลนะครับ แล้วก็ไปที่โมดูล System Administration นะครับ เลือกไปที่ Setup นะครับ เลือกไปที่ Email นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าจอ Email Parameter นะครับ ก่อนการเริ่ม Setup ว่าให้ระบบใช้การส่ง Email ด้วย Microsoft Graph เนี่ย ให้เราเริ่มต้นจากการ Setup สิ่งที่เรียกว่า Microsoft Graph ก่อนนะครับ ให้เราไปที่แท็บ Microsoft Graph Setting ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งการมาถึงของหน้าจอนี้ครั้งแรกเนี่ย ทั้ง2 field นี้นะครับ จะมีค่าเป็นค่าว่าง นะครับ ซึ่งการได้มาของข้อมูลทั้ง2 field นี้นะครับ เราจะได้มาจาก portal.azure.com นะครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะครับในการ Setup ให้เราไปที่ portal.azure.com นะครับ เสร็จแล้วให้เรา search หา Service ที่ชื่อว่า App Registration นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกเข้าไปใน Service App Registration ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรากดปุ่ม New Registration ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อครับ เสร็จแล้วกด Register นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่แท็บ Manage ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ API Permission นะครับ ในการกำหนด Permission นะครับให้กับตัว App Registration ตัวนี้นะครับ ในการส่ง Email ได้ นะครับ ให้เรามาที่ปุ่ม Add Permission นะครับ เสร็จแล้วให้เลือก Permission เป็น Microsoft Graph นะครับ โดยพื้นฐานของ App Registration ในการเลือก API นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ประเภทให้เลือก ก็คือแบบ Delegate Permission แล้วก็แบบ Application Permission นะครับ ซึ่งความแตกต่างกันก็คือตัว Delegate Permission นะครับ เมื่อตัว App Regist ตัวนี้ทำงานนะครับ Delegate Permission เนี่ย มันจะเด้งหน้าจอให้ User นะครับทำการ Login นะครับ แล้วการทำงานของ App Registration จะทำงานตามสิทธิ์ของ User ที่ Login นั้นๆนะครับ ส่วนแบบ Application Permission นะครับ อันนี้จะเป็นการทำงานหลังบ้านนะครับ ที่จะไม่มีการบอกให้ User เป็นคน Login ซึ่งการทำงานของ Application Permission นะครับ จะทำงานด้วยสิทธิ์ของ Application ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ มันจะมีสิทธิ์ที่สูงกว่า User โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งการกำหนดสิทธิ์แบบ Application Permission นะครับ เนื่องจากมันมีสิทธิ์ที่สูงกว่า ดังนั้นมันจำเป็นต้องให้ User Admin นะครับที่อยู่ในระดับ Global Admin นะครับ เป็นคน grant สิทธิ์ให้สำหรับในการส่ง Email ผ่าน Microsoft Graph นะครับ เราจะเลือกเป็น Application Permission นะครับ เสร็จแล้วให้เรา search นะครับคำว่า mail นะครับ ให้เรามาที่ permission ของ Email ตรงนี้ แล้วเมลที่จำเป็นนะครับpermission ที่จำเป็นในการส่ง Email ของเรานะครับ จะอยู่ที่ mail.send นะครับ ตรงนี้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับ สังเกตคอลัมน์ admin consent require นะครับ จะมีค่าเป็น yes ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากให้ Microsoft Graph นะครับทำงานในการส่ง Email ให้เรานะครับ เราต้องมีการให้ admin นะครับเป็นคน consent สิทธิ์นี้นะครับ เสร็จแล้วกด add permission ได้เลยครับ มีแค่สิทธิ์เดียวที่ต้องการนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาดูที่รายการ Microsoft Graph ที่เป็น mail.send นะครับ จะเห็นว่า status นะครับอยู่ในสถานะ not grant นะครับ ซึ่งคนที่มีสิทธิ์ admin ที่เป็น global admin นะครับ เขาจะสามารถมากด grant admin consent ได้นะครับ ที่ปุ่มนี้นะ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพของ permission ที่ถูก grant เรียบร้อยแล้วให้ทุกคนดูนะครับ หลังจากที่เราจัดการเรื่อง permission เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ส่วนของ certificate และ secret ครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่แท็บ client secret นะครับ เสร็จแล้วกด new client secret นะครับ ให้เราใส่คำอธิบายครับว่า secret นี้จะถูกใช้ไปในการทำอะไรนะครับ เช่นผมอาจจะใช้ในการ send email นะครับ ในระบบตัว D365 นะครับ Finance and Supply Chain นะครับ เสร็จแล้วเลือกวันที่ expire นะครับ โดย recommend ของระบบก็จะเป็น 6 เดือนนะครับสมมติผมเลือกเป็น 6 เดือนนะครับ เสร็จแล้วกด add นะครับ ข้อควรระวังในการสร้าง client secret นะครับ คือข้อมูล value ตรงนี้นะครับ ในข้อมูล value นะครับ เราจะสามารถมองเห็นได้แค่ครั้งเดียว คือตอนสร้างเสร็จใหม่ๆแบบนี้เท่านั้น ถ้าเกิดเราเผลอ refresh หรือว่าออกจากหน้าจอนี้เรากลับเข้ามาดูใหม่นะครับ ข้อมูล value ตรงนี้จะหายไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรโน้ตเก็บไว้นะครับ1นะครับก็คือข้อมูล value ตรงนี้นะครับโน้ตเก็บไปเลย กับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดของ application ID หรือว่าตัว client ID นะครับ ก็โน้ตข้อมูลทั้งสองชุดนี้เก็บเอาไว้นะครับ ทั้ง client secret ที่เป็น value นะครับแล้วก็ตัว application ID ตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเราโน้ตไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะกลับนำทั้งสองข้อมูลนะครับ มาใส่ในหน้าจอของ Microsoft Graph Setting ในตรงนี้นะครับ โดย Application ID นะครับ ใส่ที่ field Application ID เลย ส่วน Client Secret ที่เป็น value นะครับ เราจะใส่ใน field ของ Application Secret นะครับ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในฝั่งของ App Registration นะครับ ถ้าเกิด Admin ที่มีสิทธิ์เป็น Global Admin เนี่ยทำการ grant สิทธิ์ของ Application Permission ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาลองกด Test Authentication ใน Microsoft Graph Setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทำทุกอย่างถูกต้องนะครับ พอ test แล้วมันจะขึ้นว่า test succeeded นะครับ แปลว่าเราสามารถใช้งาน Microsoft Graph Setting ได้แล้วนะครับ ซึ่งพอเราทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสามารถมาทดสอบ Email ตรงนี้ได้นะครับ ที่แท็บ Test Email นะครับ เสร็จแล้วเลือก Email Provider นะครับ เป็น Microsoft Graph นะครับ เสร็จแล้วกำหนดชื่อผู้รับครับ Email ปลายทางหรือ Email ผู้รับนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่า Email คนส่งเนี่ยแก้ไขไม่ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว Email คนส่งสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยข้อมูลของ Email คนส่งนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของเฟืองนะครับแล้วก็ User Option แท็บ Account นะครับ เสร็จแล้ว Email คนส่งนะครับ จะมีข้อมูลอยู่ที่ sender email ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่หรือปล่อยเป็นค่าว่าง เช่นในกรณีนี้นะครับ ระบบจะไปอ่านข้อมูลจาก field alias นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยน Email ผู้ส่งของตัวเองนะครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนได้ที่ช่องนี้นะครับ โดยเงื่อนไขของการเป็นผู้ส่งนะครับ ก็คือ Email นั้นจะต้องเป็น Email ที่อยู่ใน Microsoft 365 Tenant เดียวกับตัว Microsoft Graph ของ App Registration ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ พอเราจัดการเรื่อง Email ผู้ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัว Test Email นะครับ กด back กลับไป ในหน้าจอของ Test Email นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกด Send Test Email เพื่อทดสอบ Email ได้เลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดข้อความ Test Succeeded ของตัว Microsoft Graph เมื่อกี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วกด Send Test Email ตรงนี้ครับ ถ้าเกิด Email นี้ส่งได้ส่งผ่าน Microsoft Graph ได้นะครับ ระบบจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ มีระบุวันที่ระบุเวลานะครับ นอกจากการตรวจสอบตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบจาก Inbox ของ Email ผู้รับนะครับ ในช่อง Send to ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้ก็คือ View Email History นะครับ กดเข้าไป ระบบจะมีการเก็บข้อมูลประวัติการส่ง Email นะครับ โดยจะบอกเป็นวันที่เวลาแล้วก็ Email ผู้รับนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ field ที่ชื่อว่า Email Status ครับ ถ้าเกิดทำการส่งได้สำเร็จนะครับ Email Status นะครับ จะมีสถานะเป็น Send นะครับ นี้ก็ setup เรียบร้อยแล้ว ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ การจะทำให้ฟังก์ชันต่างๆ ในระบบนะครับ มีการใช้งานการส่ง Email ผ่าน Microsoft Graph นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ให้เรามาที่แท็บของ Configuration ในหน้าจอเดิมนะครับ ใน Email Parameter นะ แล้วเลือก Batch Email Provider นะครับ ให้เป็น Microsoft Graph ด้วยนะครับ อันนี้คือจุดที่1นะครับ จุดที่2นะครับ ทางตัว Email Interactive Email Provider นะครับ ให้เราเลื่อนตัว Microsoft Graph นะครับ ให้เป็น Email ที่อยู่ในช่องของ Enable นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ การส่ง Email ในระบบนะครับ ก็จะเป็นการส่ง Email ผ่าน Microsoft Graph เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการ Setup ให้ระบบ Dynamics 365 Finance and Supply Chain นะครับ ได้มีความสามารถในการส่ง Email นะครับ ผ่าน Microsoft Graph นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ